สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับขออนุญาตทำคลิปแบบเร่งด่วนขึ้นมาอีกแล้วนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอยากดูนาฬิกาเรือนจริงเรือนนี้อยากดูมากๆเลยว่าเอ๊ะเรือนนี้ในแต่ละมุมต่างๆเนี่ยมันมีความสวยงามอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าผมเอารูปนาฬิกาเรือนนี้ไปลงนะปรากฏว่าโอ้โหได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมจากสายโลหะแบบนี้พอไปเปลี่ยนเป็นสายหนังนะโอ้โหบอกเลยว่ายิ่งสวยครับแล้วจุดที่ผมว่าเพื่อนๆชอบมากๆเลยนะคือผมว่าเรือนนี้ราคามันไม่แพงด้วยแหละนะครับหลายๆคนก็เลยยิ่งชอบเข้าไปอีกนะครับเอาละครับเพื่อนๆเรามารู้จักกับนาฬิกาเรือนนี้กันดีกว่านะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับจะใช้ชื่อหลักรุ่นคือ นาฬิกา Casio MTF หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด บี ดี เก้า เอ วี ดี เอฟ รหัสบนเครื่องคือ ห้าสามเก้าเจ็ด นะครับจริงๆรุ่นนี้มาด้วยกันหลากหลายสีสันมากๆนะครับแต่สีที่คนถามถึงกันเยอะมากจะเป็นสีนี้เลยคือตัวเรือนนะครับจะเป็นสีสแตนเลสหรือสีเงินขอบนะครับจะเป็นขอบสีดำแล้วก็มีเส้นทองอยู่ตรงนี้นะครับและหน้าปัดด้านในเนี่ยมันจะเป็นสีแบบ ขาวออกเหลืองนะครับนี่พูดแบบสั้นๆนะขาวออกเหลืองนะครับแต่จะไม่ทองนะครับบอกเลยว่าจะไม่ทองคือตรงนี้บอกเลยว่า หน้าปัดของนาฬิกาเรือนนี้ขอบตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยมันได้ feeling ที่เป็นแบบนาฬิกาที่ดูคลาสสิกดูวินเทจมากๆผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับแล้วจุดที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งคืออะไรรู้ไหมตรงนี้ครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูใกล้ๆผมขออนุญาตโฟกัสด้วยนะ อ่าโฟกัสชัดเจนแบบนี้นะครับจุดที่ผมชอบเลยนะจุดนี้แหละ ตัวที่มีหน้าที่ในการบอกวันในสัปดาห์ผมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันดูแตกต่างจากนาฬิกา Casio ทั่วไปนะครับแล้วส่วนนี้มันสามารถทำงานได้จริงนะนี่คือนาฬิกาของแท้นะครับผมทำให้ดูดีกว่าเพียงแค่ดึงเม็ดมะยมขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆอ่ะดึงขึ้นมาจนสุดแบบนี้นะครับตรงนี้จะมีหน้าที่ในการปรับในส่วนของเข็มชั่วโมงและเข็มนาทีแต่ถ้าเรากดลงไปหนึ่งจังหวะเบาๆผมขออนุญาตนะพอดีใส่ถุงมือด้วยอึ๊บเบาๆอ่ะนี่คือเบามือแล้วนะ จากนั้นครับถ้าเราหมุนออกนอกตัวครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นการเปลี่ยนการแสดงวันในสัปดาห์ครับถ้าสีแดงอยู่ที่ เอส ยู เอ็น Sun แบบนี้ก็คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์อ่านี่คือการเปลี่ยนเห็นไหมเปลี่ยนง่ายมากเลยนะครับแล้วก็การแสดงวันอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเราหมุนเม็ดมะยมเข้าหาตัวเองแบบนี้นะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนวันเอ่อเปลี่ยนในส่วนของวันที่ตรงนี้ นี่ ผมบอกเลยใครที่ชอบนาฬิกาที่มีการบอกวันในสัปดาห์แล้วก็วันที่นาฬิกาเรือนนี้ไม่ควรพลาดครับบอกเลยนะครับเอาละกดเข้าไปจนสุดอ่ะเวลาทุกครั้งที่ใช้เม็ดมะยมเสร็จนะครับต้องกดลงไปจนสุดแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อป้องกันความชื้นเข้าเครื่องนั่นเองป้องกันน้ำเข้าเครื่องนั่นเองนะครับพูดถึงการป้องกันน้ำนาฬิการุ่นนี้นะครับเห็นไหมมันจะเขียนเลยว่า ดับเบิลยู อาร์ ห้าสิบ เอ็ม นาฬิกาเรือนนี้สามารถกันน้ำได้ที่ห้าสิบเมตรครับสามารถใส่ล้างมือก็ได้ใส่ตากฝนก็ได้นะครับแต่ไม่ควรใส่อาบน้ำไม่ควรใส่ว่ายน้ำนะครับตรงนี้ห้าสิบเมตรตรงนี้นะครับโอเคคราวนี้มาดูกันต่อจุดอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะผมชอบหลัก marker ของนาฬิการุ่นนี้ เพื่อนๆดูที่ marker หรือดัชนีบอกเวลาของนาฬิการุ่นนี้นะครับมันจะเป็นมันมันจะมีการใช้สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับที่เป็นสีเหลืองทองแบบนี้ ผมว่ามันสวยนะ มันดูคลาสสิกวินเทจมากๆเพื่อนๆดูให้ดูมุมต่างๆด้วยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เวลาที่มันสะท้อนแสงเนี่ยมันสวยงามมากๆเลย และในแต่ละดัชนีบอกเวลานะครับและแต่ละ marker เนี่ยก็จะมีการบอกเส้นด้านข้างตรงนี้เอาไว้นะครับ บอกในส่วนของการเดินวินาทีตรงนี้ ยิ่งทำให้หน้าปัดเรือนนี้นะครับมันมีความน่าสนใจมากขึ้น และจุดหนึ่งที่ผมชอบนะจากการที่ผมลองปิดไฟ แล้วก็ดูเวลาในตอนกลางคืนนะครับ ผมชอบตรงนี้ เลขสิบสอง เลขหก แล้วก็ในส่วนของเข็มชั่วโมงเข็มนาที คืออย่างนี้ผมคิดไปแล้วนะ คือนาฬิการุ่นนี้เนื่องจากมันการออกแบบต่างๆเนี่ยมันมีความสมมาตรมากๆเลย แล้วเพื่อนๆนึกภาพครับ เพื่อนๆถอดนาฬิกาไว้บนหัวเตียง แล้วเพื่อนๆจะดูเวลา พอหยิบนาฬิกามาปุ๊บ ปรากฏว่าไม่มีการแสดงเลขเลขสิบสองและเลขหก ทำให้เราไม่รู้เลยว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว แต่นาฬิกาเรือนนี้นะครับมันมีการใส่พลายน้ำนะครับ ระบบการเรืองแสงนะครับ ที่เลขสิบสอง แล้วก็เลขหก มันทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายว่าเวลานี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วพอมีการใส่เลขสิบสอง เลขหก ตรงนี้นะ มันยิ่งทำนาฬิกาเรือนนี้มันมีความคลาสสิกมากขึ้น เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับ ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพ ผมขออนุญาตปิดไฟครับ ถ้าปิดไฟแล้วมันจะเป็นแบบนี้นี่เลย เวลามองในที่มืดนะครับ เข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็จะมีระบบพรายน้ำอยู่ เลขสิบสอง เลขหก ก็จะมีระบบพรายน้ำเช่นกันนะครับ นี่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็สามารถดูเวลาได้จริงด้วย เอาละต่อมาครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบ ผมชอบเส้นขอบดำๆตรงนี้ เพื่อนๆดู มันทำให้นาฬิกาเรือนนี้นะครับ มีความโดดเด่นบนข้อมือของเรา นี่ครับ บอกเลยใครเห็นนาฬิกาเรือนนี้ครั้งแรกก็จะชอบเหมือนที่ผมชอบเลย นี่ครับ เพื่อนๆเชื่อไหม อันนี้พูดจริงๆนะ นาฬิกาเรือนนี้เออราคาบอกราคาเลยนะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับ มันจะอยู่ในเรทราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จนถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือต่ำกว่านั้นแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้าน เพื่อนๆนึกภาพ ทำไมต้องพูดราคาก่อน นาฬิการาคาพันนิดๆอะแต่ได้ความสวยงามแบบแบบนี้ เพื่อนๆว่าคุ้มไหม ผมว่ามันคุ้มนะ มันสวยงามมากนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ระบบ เอ่อ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะ รุ่นนี้เครื่องเนี่ยนะครับ จะเป็นเครื่องควอตซ์ที่ใช้ระบบถ่าน ตามสเปคนะครับ มันสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สาม ปีด้วยกัน อ่า อันนี้คือตามสเปคของเขานะ โอเค มาดูที่ตัวเรือนและสายกัน ตัวเรือนนะครับ จะทำจากสเตนเลสสตีลนะครับ กระจกจะเป็นกระจกแข็ง สายจะเป็นสายแบบสเตนเลสเช่นกัน สายตรงนี้นะครับ จะเป็นเหล็กแบบทบนะครับ ไม่ใช่เหล็กแบบตัน หลายๆคนชอบถามมาว่าพี่เหล็กแบบตันหรือเปล่า คือราคาพันเดียวจะหาเหล็กแบบตันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับนะครับ นี่คือนาฬิกาของแท้นะครับ นี่คือในส่วนของสาย แล้วไปดูที่สาย สายก็จะเข้ากับในส่วนของตัวเรือนนาฬิกามากๆนะครับ แล้วก็เป็นสายที่มีความแวววาวด้วย นี่ ผมบอกเลยเรือนนี้ออกแบบดีแล้วก็วัสดุดีมาก ออกพูดถึงการประกอบนิดนึง ผมชอบนะ เพื่อนๆดูด้านข้าง การประกอบอะไรต่างๆเนี่ยก็มีความแน่นหนาครับ แล้วก็แข็งแรงมากนะครับ ให้ดูด้านหลังด้วยแล้วเดี๋ยวให้ดูฝาหลัง นี่คือด้านหลังเขา ก็จะเป็นสายสแตนเลสสตีลของ Casio นะครับ สายแบบมาตรฐานเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตนิดนึง พอดีผมมองผ่านกล้อง ผมขออนุญาตแกะให้ดูนิดนึง อ่าแกะให้ดูนะครับแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ ที่กลัดนะครับแบบสามทบนะครับแล้วก็ด้านหลังครับเพื่อนๆด้านหลังเดี๋ยวนะกลับด้านโอเคให้ดูด้านนี้ นี่ครับเครื่องเนี่ยจะเป็น Japan Move คือเครื่องทำในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ Case in China คือประกอบในประเทศจีนนั่นเองแล้วก็ Water Resistant ห้า บาร์คือสามารถกันน้ำได้มากถึงห้าสิบเมตรนั่นเองนะครับ นี่เครื่องญี่ปุ่นแต่ประกอบในจีนอันนี้ปกตินะไม่ใช่ของปลอมนะครับของแท้แน่นอนนะครับโอเคคราวนี้ใส่กับที่เดิมตรงนี้เวลาที่ใครซื้อนาฬิกาเรือนนี้ไปแนะนำให้เอาไปตัดข้อก่อนนะครับหรือถ้าให้ดีอันนี้ไม่อยากโม้เลยคือถ้าไปใส่สายหนังอ่ะผมว่าเรือนนี้โอ้โหมันโคตรคลาสสิกเลยอ่ะบอกเลยสวยมากอยากให้ไปลองถ้าใครชอบนะไปลองใส่สายหนังดูผมว่ามันสวยงามมากเลยนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูขนาดน้ำหนักกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับขนาดนะครับวัดทางซ้ายไปทางขวานาฬิการุ่นนี้นะครับมีขนาดหน้าปัดอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า มิลความลึกของกรอบครับนาฬิการุ่นนี้บอกเลยบางมากเป็น dress watch ที่น่าแบบมีความสวยงามและบางมากๆเลยครับรุ่นนี้นะครับความลึกของกรอบของเขาจะอยู่ที่ เก้าจุดเก้า มิลเท่านั้นและนอกจากนี้นะครับพอได้แบบถือนาฬิการุ่นนี้นะนาฬิกาเรือนนี้บอกเลยน้ำหนักกำลังพอดีเลยครับน้ำหนักของเขานะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกรัมเท่านั้นเองนะครับบอกเลยโอ้โห น้ำหนักกำลังพอดีเลยเวลาใส่บนข้อมือมันแบบมันใช่เลยอะอารมณ์แบบนี้นะครับอ๋อขออนุญาตนิดนึงพอพูดถึงใส่บนข้อมือใส่บนข้อมือให้เพื่อนๆได้ชมดีกว่าว่าใส่แล้วเป็นยังไงใส่แล้วเป็นแบบนี้เลยครับนี่ เชื่อไหมนี่ราคาพันกว่าบาทเท่านั้นเองแต่ได้ทั้งความคลาสสิกความสวยงามผมว่าโอ้โหมัน มันโดดเด่นจริงๆอ่ะแล้วผมกล้าบอกเลยนะใครที่ใส่นาฬิกาเรือนนี้ไปเจอเพื่อนๆนะครับแบบเพื่อนๆต้องถามแน่นอนว่านาฬิกาที่ใส่อยู่อะยี่ห้ออะไรแล้วรุ่นอะไรอยากได้บ้างแน่นอนบอกเลยแล้วก็รุ่นนี้บอกเลยนะครับว่าในปัจจุบันนี้หาร้านขายเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วนะครับแบบสินค้ามันมีน้อยมากๆเลยอันนี้แบบถ้าใครชอบนะอยากให้ได้แบบไปจับไปจับจองหรือไปซื้อทันทีเลยผมแนะนำเลยนะครับหรือซื้อที่ร้านผมก็ได้ผมก็มีบริการขายเช่นกันนะครับโอเควันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้เอาพูดรีวิวไม่ได้สิขอเอามาให้ดูไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีนาฬิกาสวยๆแบบนี้อีกจะมาลงหน้าเพจใช้อีกแล้วก็จะมาเอามาให้ดูแบบนี้อีกนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ติดตามชมไปแล้วครับสวัสดีครับ